เมนูนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นซุปสไตล์อเมริกัน ซึ่งเราสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าได้ โดยทำให้อิ่มท้องด้วยการใส่คาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนดีๆเข้าไปนั่นก็คือเส้นพาสต้าครับ ผมจะทำซุปพาสต้าและมันฝรั่งนะครับ เอาล่ะซุปตัวนี้นะครับเราจะมี โรยเบคอนด้วยเพราะฉะนั้นเรามาทำตัวเบคอนกรอบกันก่อนนะครับหั่นเบคอนเป็นชิ้นสวยงามใส่ลงไปครับในหม้อ ค่อยๆลวนนะฮะ หม้อก้นหนาเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้ความร้อนสูงนะครับใช้ความร้อนได้แค่ความร้อนต่ำความร้อนกลางเพราะว่าความร้อนเขาเนี่ยจะขึ้นช้าแต่เวลาขึ้นแล้วขึ้นเลยนะฮะ เบคอนกรอบผมสีสวยแล้วครับอ่าแล้วละตักขึ้นมาลองซับน้ำมันนิดหนึ่ง เรามาทำตัวซุปต่อเลยในหม้อมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับใส่หอมใหญ่แครอทแล้วก็ celery นะครับผมหั่นเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเซนนะครับใส่ลงไปเลยครับ ผัดให้ผักของเราสีสวยนะครับประมาณสองนาทีครับหลังจากนั้นนะฮะใส่กระเทียมนะครับอันนี้มันฝรั่งเราหั่นเป็นเต๋าลักษณะนี้นะครับใส่ลงไปเลยครับ ผมใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเกลือจะทำให้ผักนุ่มเร็วนะครับแล้วเราก็จะใส่เครื่องเทศนะครับอันนี้เป็นเครื่องเทศที่มีชื่อว่าคาจั่นนะครับจะประกอบไปด้วย เครื่องเทศสมุนไพรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่ากระเทียม celery พริกหอมหรือว่าพริกยักษ์นะครับคาจั่นนะครับประมาณครึ่งช้อนชาครับผัดนะครับ ให้ผักของเราสีสวยดีนะฮะหลังจากนั้นเราใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ พอตัวซุปของเราเดือดนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ <laughs> ช้อนฟองก่อนเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ลดไฟนะครับผมไม่ให้เดือดพล่านครับฝรั่งเขาจะมีศัพท์ของเขาว่า simmer นะครับ ก็เอาแบบว่า ยังผุดๆอยู่นะครับไม่ได้น้ำนิ่งเพียงแต่ว่าไม่ได้เดือดแบบพุ่งกระจายนะครับสำหรับตัวเส้นพาสต้านะครับ ด้วยความเป็นซุปครับถ้าเกิดเราใช้พาสต้าเส้นยาวเราต้องเสิร์ฟไปกับส้อมใช่ไหมครับดังนั้นผมใช้พาสต้าที่มีลักษณะเป็นข้อเล็กๆนะครับตัวนี้มีชื่อว่าชิฟเฟอรินีริกาตินะครับคำว่าริกาติเนี่ยครับเขาจะสื่อถึงการมีริ้วเป็นลอยๆอยู่บนเส้นนะครับริ้วเหล่านี้มีประโยชน์อะไรครับถ้าเกิดเรามองใกล้ๆนะฮะ เส้นๆเหล่านี้ครับเวลาที่ต้มให้สุกริ้วก็จะใหญ่ขึ้นแล้วจะช่วยจับตัวซอสตัวซุปเวลาตักขึ้นมาผิวจะไม่ลื่นนะครับน้ำที่ใช้ต้มเส้นพาสต้าอย่าลืมนะครับใส่เกลือลงไปเยอะๆเยอะแค่ไหนครับ คนอิตาเลียนเขาบอกว่าใส่ลงไปให้รสชาติของน้ำเนี่ยเค็มเหมือนน้ำทะเลนะครับน้ำเดือดดีแล้วเราถึงค่อยใส่เส้นลงไปครับแล้วก็จับเวลาให้ได้เก้านาทีเมื่อครบเก้านาทีเราจะล้างเส้นด้วยน้ำเย็นเพื่อหยุดความร้อนครับเราล้างให้เส้นเย็นสนิทนะครับถ้ายังร้อนอยู่เขาก็จะคลุกต่อไปเดี๋ยวเส้นจะนุ่มเกินนะฮะกลับมาดูที่ตัวซุปของเรานะครับเราก็จะนำออกมาปั่นนะครับแต่ผมจะไม่ปั่นหมดครับเพราะผมยังอยากให้ซุปของเราเนี่ยมีตัวลูกซุปอยู่นะครับเราตักมาประมาณครึ่งหนึ่งครับใช้ได้แล้วนะครับเนียนกริบ ใส่กลับลงไปผสมกันครับ สุดท้ายนะครับเราอยากให้ซุปของเราเนี่ยข้นขึ้นนะฮะผมมีแป้งอเนกประสงค์นิดนึงนะครับใส่นมลงไปครับเป็นนมเย็นนะครับ คนให้แป้งแตกตัวก่อนครับ แล้วค่อยใส่นมที่เหลือลงไปครับ ตัวแป้งนะครับเป็นเหมือนน้ำแป้งฮะก็จะช่วยทำให้ ซุปข้นขึ้นนะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราก็อุ่นให้ซุปของเราข้นขึ้นนะครับเส้นพาสต้านะครับปิดไฟเลยครับผมใส่เส้นพาสต้ากลับลงไปนะครับ พาสเล่นะครับ สับพาสเล่เล็กน้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายนะฮะเราก็ใส่ลงชามที่เราต้องการจะเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟคู่กับขนมปังสักชิ้นหนึ่งนะฮะ ครีมเล็กน้อยครับ เข้ากันมากทีเดียวครับเชดดาร์ชีสนะครับโรยหน้าครับ พาสเล่ที่เราสับไว้นะครับ แล้วก็เบคอนกรอบเล็กน้อยครับ ที่เหลือก็เสิร์ฟพร้อมกับช้อนซุปครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอาหารเช้านะครับสำหรับคนที่ชอบอะไรอุ่นๆร้อนๆสบายท้องสบายตัวครับและนี่ก็คือซุปพาสต้าและมันฝรั่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเช้าสายบ่ายเย็นนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากครับกด subscribe เลยครับ